ช่วงแลคตาซอยแจกโชคให้กับคนทุ่มเท
เอาละครับมาถึงช่วงแลคตาซอยแจกโชคให้กับคนทุ่มเท ผู้เข้าแข่งขันท่านแรกครับคือคุณโล และผู้เข้าแข่งขันคนที่สองคือคุณเอียว
กติกาวันนี้นะครับให้แข่งกันพายเรือและนำปลามาเทบนกะละมังใครเสร็จก่อนรับไปเลย 5,000 บาท
พายเลยครับไปเลย เร็วเร็วเร็วไปเลยโอ้โหตอนนี้เส้น มือจับมือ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 จับมือเร็ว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 โอ้โห รับเงินรางวัลไป 5,000 บาท พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์น้ำมันถั่วเหลืองและซอยให้ดื่มฟรีตลอดปี
สนับสนุนโดยแลคตาซอย 125 มิลลิลิตร อร่อยเต็มกล่อง ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศตราซุปเปอร์ซีเชฟ สลิมอัพเซ็นเตอร์